สวัสดีครับ อ่า วันนี้ผมผมตูมหนึ่งสองสามหกนะฮะ วันนี้อยากจะลองแคสเกมเป็นครั้งแรกในชีวิตดูกับตัวอย่างคลิปของเกม World of tanks นะครับ ส่วนตัวสำหรับเรื่องวันนี้เลือกคลิปเกี่ยวกับรถถัง tier หนึ่งเลยนะฮะ ของอเมริกาคือ ที หนึ่ง cunningham ประเด็นก็คือรถคันนี้สำหรับผมเอาไว้ใช้สำหรับการแข่งขันแบบ เจ็ดต่อเจ็ด ในกติกา เจ็ดต่อเจ็ด โดยเฉพาะนะครับ อ่าฮะ เรามาลองดูดีกว่าว่าวิธีการที่การเล่นที่ขี้เกียจที่สุด ในการจะตบเด็กทำกันยังไง ก่อนอื่นนะฮะ ไอ้ไอ้ด่านนี้เนี่ย มันจะมีจุดซุ่มอยู่จุดหนึ่งถ้าเราอยู่ด้านฝั่งดูด้านฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ โขดหินและพุ่มไม้ตรงนี้ ข้อควรระวังเลยก็คือ อย่าล้มต้นไม้ต้นใหญ่เป็นอันขาด แล้วให้อยู่ในพุ่มไม้เข้าไว้ เสร็จปุ๊บ ก็รถที่ควรจะจัดไว้ก็คือจะต้องมี
Penetration. We didn't even scratch them.
อ่า
Armor is damaged.
กล้องส่องตาปู แล้วก็ชุดพรางนะครับ ตามปกติแล้ว แล้ว
They're knocked out.
ส่องไปเรื่อยครับ ส่องไปเรื่อย ในระยะนี้ถ้าเขาขยับขยื่นอยู่ทางฝั่งตรงข้ามฝั่งเขาเยื่อนอยู่ เขาจะไม่น่าเห็นเราที่อยู่ในพุ่มไม้ได้นะครับ
Penetration. Enemy armor is
นะครับ รถคันนี้ไอ้พลรถคันนี้ผมมี sixth sense อยู่ในตัวแล้ว เพราะฉะนั้นการมี sixth sense เนี่ยมันจะทำช่วยให้เราในการจัดการรถได้ดีขึ้นเยอะเลย อย่างตะกี้มีแต่อย่างตะกี้มีคนเห็น หรือมีคน spot เราอะเราก็จะสามารถใช้ skill sixth sense เนี่ยในการทำให้เรารู้ตัวว่าเราควรจะหนีได้แล้ว เมื่อเราเมื่อมีข้าศึกเห็นเราเรื่อง skill sixth sense ขึ้นเนี่ยก็พยายามหลบเขาไว้นะครับ หาจุดกำบังหาจุดหลบแล้วก็สักพักก็ค่อยๆโผล่เข้าไปยิงก็ได้ คุณสมบัติของรถถังเบาก็คือมีค่าพรางที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว อ่า ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆในการในการในการเล็งเป้านะครับ ประเด็นสำคัญก็คือในรถ tier หนึ่งเนี่ย สมมุติถ้าเล่นเล่นอยู่ในรถ tier หนึ่งทั้งคันเนี่ย ทั้งทั้งหมดที่เป็น tier หนึ่งเนี่ย มีอยู่คันเดียวที่เราจะค่อนข้างมีปัญหาคือรถ tier หนึ่งของญี่ปุ่นก็คือเรโนโอสุคันเนี้ย ถ้าเราเจออยู่ในระยะข้างหน้าเราไม่ไม่ควรไปยิงมัน เพราะว่ายังไงก็ไม่โดนอยู่ดี
Enemy armor is destroyed.
ไม่ใช่ไม่โดน ไม่ใช่ว่าไม่โดนสิ โดน แต่ว่าไม่เข้านะครับ เพราะว่าหน้าเขาค่อนข้างหนามากทีเดียว ถ้าอยู่ในระยะที่ไกลขนาดนี้แล้วก็ใช้ปืน ของ รถถัง tier หนึ่งเอ้ยรถถัง ทีหนึ่งคันเนี้ยระยะเนี้ยไม่ไม่ไม่น่าจะใช้การยิงไม่ใช่ไม่น่าจะใช้วิธีการที่ดี ตอนนี้ทีมเสียเปรียบอยู่นิดหน่อยนะฮะ เราก็ตอนนี้เราก็พยายามมองไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะ ช่วยเพื่อนยิงได้ก็ต้องช่วยต้องช่วยยิงครับ สำคัญเลยคืออย่าอย่าอย่าเผย จุด ที่เราอยู่ให้เขาเห็น ได้ก่อน ประเด็นในเรื่องประเด็นในประเด็นใน คลิปนี้เลยก็คือการแสดงทักษะความสามารถของ การใช้ skill Sixth Sense นะครับ เมื่อมี skill Sixth Sense แล้วก็การฆ่าพราง ทั้งครับการ up skill คนแล้วก็ตัวของตัวรถเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรา ซุ่มได้ดีขึ้นซึ่งเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้สำหรับการแข่งขันแบบเจ็ดต่อเจ็ด เป็นรถ tier หนึ่งที่จำเป็นสำหรับการแข่งขันในรถแบบเจ็ดต่อเจ็ดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าจากที่สังเกตก็คือถ้าฝั่งทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา วิ่งมาในระยะสายตาของเราเราจะเราจะเห็นได้ค่อนข้างไกลพอสมควรเพราะว่าเราอยู่ใน เพราะว่าเราหยุดนิ่งแล้วก็มีกล้องส่อง ตาปูอยู่ สามารถเลือกเล็งได้ยิงได้ตามสบายถ้าเขาวิ่งลงมาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยครับ รถถังทุกคันใน tier หนึ่งยกเว้นเรโนโอสุของญี่ปุ่นเราสามารถยิงได้จากทุกทิศทุกทางทุกระยะนะครับจะยิงตรง ตรง ข้างหน้าป้อมด้านข้างยิงได้หมดเลย ตอนนี้สถานการณ์ก็ ยัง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 ไม่แน่นอนอยู่ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ผีผามยังไม่มีใครแบบ วิ่งออกมาให้เห็นเหมือนอย่างอย่างฝ่ายทีมตรงข้ามตะกี้นะครับ จากสถานการณ์ตะกี้ทำให้ฝ่ายทีมฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างเสียเปรียบเลยทีเดียว อ่า ถ้าจะเล่นอย่างขี้เกียจอย่างเงี้ย <laughs> ก็ต้องอาศัยความอดทนนิดนึง พยายามสังเกตนะครับ ว่ามีรถถัง ที่ถูกสปอตอยู่ตรงมุมไหนได้ยังไงอยู่บ้างแล้วก็ พยายามช่วยเพื่อนส่อง อ๋อลืมผมลืมบอกไปรถถังคันเนี้ยผมตัวพลรถมี skill อยู่แถวที่สองเริ่มขึ้นแถวที่สองแล้วนะฮะ skill แถวแรกของผู้การเป็น Sixth Sense อันที่สองเป็นพลาง ส่วน อ ของพลขับ เป็น skill แรกเป็นพลางอันนี้อันที่สองนี่น่าจะเป็นการขับรถ มันช่วยขับรถในในทางวิบากนะครับ มันช่วยทำให้เราขับรถในที่ที่แบบพื้นดิน สภาพพื้นดินอย่างเช่นพวกอ่อนนุ่มได้ดีขึ้น Sixth Sense ขึ้นแล้วครับก็ต้องหลบ ทำงี้ไปเรื่อยครับพอ Sixth Sense ขึ้นมาปุ๊บนับไปสักประมาณ สามถึงห้า วินาที แล้วก็ค่อยๆโผล่ไปใหม่ ถ้าถ้าถ้าโอกาสอำนวยนะครับ โอ้โดนยิง ในเมื่อฝ่ายศัตรูรู้แล้วค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าเราอยู่ในจุดนี้และสามารถทำการยิงเราได้ก็ค่อยๆพยายาม ถอยออกมา โดยที่ใช้หินประโยชน์นะครับ หินจะช่วยช่วยบังวิถีกระสุนเราได้ แล้วก็เข้าไปในเข้าไปจุดซุ่มใหม่ที่เราคิดไว้เป็นแผนแผนที่สอง จุดแผนที่สองก็คือจะอยู่ตรงจุดตรง ประมาณ เจ แปด เจ เก้า ครับ เล่นตามสูตรเลย อ่า ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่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 น่าไว้วางใจนะฮะต้องค่อยๆ ค่อยๆหาจุดค่อยๆหาวิถี ที่จะทำการซุ่มยิง หรือว่าซุ่มหาซุ่มหาซุ่มหาศัตรูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนก็ต้องช่วยช่วยช่วยเราด้วยนะฮะ ถ้าเกมไหนเพื่อนดีก็จะเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะ ยังดีคือตอนนี้เพื่อนเรายังมีที่เพื่อนเพื่อนของเราประมาณ ตรงจุด ดี สาม เนี่ย ช่วยเราในการค้นหาได้ดีเลยทีเดียว อย่างน้อยก็ เจอก็ ถือว่าเราเราก็เห็นนะครับเพราะตอนนี้เราตอนนี้เราจอดนิ่งอยู่แล้วก็ติดกล้องตาปูไว้ พร้อมกับไอ้ พลาง พยายามสังเกตไปเรื่อยครับ บางทีก็ถ้าเกิดว่าเราเห็นอยู่ในจุดที่น่าสนใจแล้วก็ซูมเข้าไปดูบ้าง ซูมเข้าไปดูบ้าง บางทีเราจะอาจจะเห็นเรื่องของ เอ่อ ต้นไม้ที่ล้มหรือสิ่งของที่แตกหักเสียหายแล้วสามารถคำนวณหรือว่าจัดการเรื่องของความจัดการเรื่องของ การการประเมินสถานการณ์ได้นะครับ อาจจะเดาทิศทางแล้วก็ยิงสูงเข้าไปเลยก็ได้ ค่อนข้างได้ผลทีเดียว พอศัตรูตายไปแล้วสักสามวินาที ถ้าเราคิดว่าเรามั่นใจเราก็ลงไป เพื่อสปอตได้เลย ซึ่งผมตามตามที่ผมคิดว่ามัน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 น่าจะมีก็มีน่าจะมีอยู่อยู่แถวๆนี้จริงๆ ตรงประมาณ จี หก จี เจ็ด นะครับ จะมีพวกรถถังชอบซุ่มอยู่ตามหลังบ้าน ต่อไปเป็นเคสยากครับ เคสยากเคสหนึ่งครับสำหรับรถทีหนึ่งก็คือการยิง เรโนโอสุรถถังญี่ปุ่น tier หนึ่งให้เข้า ต้องเราเข้าไปตรงๆไม่ได้ครับ เราต้องเข้าไปด้านข้าง อย่างเงี้ยครับ
Enemy armor is hit. One of our tracks is damaged.
แล้วก็ ใช้เหลี่ยมมุมของบ้านหรือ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 ของหินเนี่ยช่วยในการช่วยเรายิง หรือกำบัง
Armor is destroyed.
ถ้าเข้าไปยิงข้างหน้าตรงๆเนี่ย ต่อให้เอาไปปืนจ่อหน้ายิงก็ก็เข้ายากครับ เหลือขั้นสุดท้ายแล้วสถานการณ์พลิกเลยนะครับ เห็นไหม อ่า เพื่อนเราที่อยู่ตรง F เอฟ สอง ทำได้ดีทีเดียวในการกดดันฝ่ายตรงข้าม ประเด็นสำคัญของเกม World of Tanks สำคัญที่ผมให้สำหรับผมนะสำหรับผมว่าความสำคัญสุดก็คือการ การที่ทีมช่วยกัน มากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเก่งอยู่คนเดียว แต่ถ้าทีมไม่ช่วยก็ลำบากนะครับ อ่า ลองมาดู การ เอ้ย ลองมาดูผลของการเล่นกัน นี่ครับ ประเด็นของรถสายที่ผมจะเล่นก็คือรถ ที หนึ่ง คันนี้เนี่ย เพื่อที่จะ ทำการสปอต โดยเฉพาะเลยสำหรับการแข่งขันสำหรับการแข่งขันแบบเจ็ดต่อเจ็ด ซึ่งมันก็ได้ ซึ่งมันก็ สิ่งที่ต้องการก็คือระยะการมอง อ่า ระยะการมอง แล้วก็ การ ซุ่ม ก็คือค่าพลังที่ดี เพราะฉะนั้นก็จะไปเน้นอยู่ ก็จะเน้น เน้น เน้นอยู่สองอย่างก็คือการมอง ระยะการมอง แล้วก็การ แล้วการมอง แล้วก็การ การเพิ่มค่าพลัง สังเกตได้จาก สังเกตได้จากการที่ มี ค่าที่ช่วยเพื่อนในการ ในการในการทำสร้างสร้างความเสียหายนะครับ เนี่ยครับ เมื่อ เมื่อเมื่อเรามีมีหูมีตาที่กว้างไกลก็ทำให้เพื่อนเรา ทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อ่า ยังไงก็ สำหรับการ เล่น World of Tanks เนี่ยสำหรับผมนะ บางทีเราก็ต้องปงๆกันบ้างในเรื่องของ ในเรื่องของ ในเรื่องของการเล่นของของของบุคคลนะครับ <laughs> เราเล่นในทีมเราเราสุ่มทีมมาเงี้ย เอ่อเราเจอทีมที่ไม่ค่อยดีหรือทีมกระหลัวกระหลัวหน่อยบางทีก็เออเห็นบ่นๆกัน ก็ต้องทำใจครับกับเซิร์ฟเวอร์เนี้ย นะ โอ้ย เกมแคสเกมนี่มาบ่นเนี่ย ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับการ รับชม คลิปวิดีโอ การแคสเกมในครั้งนี้ ก็ ถ้ามีโอกาสได้มีตัวอย่างของ เกมที่ดีๆสักเกมนึง ก็ ถ้าว่างก็จะ ลองมาแคสดูนะครับ ทำใจนิดนึงครับผมไม่ค่อยชอบใช้โปรแกรมพวกประเภทแคปหน้าจอเท่าไหร่ เลยต้องใช้วิธีการประมาณนี้ <laughs> ครับผม ขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ